บอกว่าจะเบิ่งว่าจานนี่
นะครับ
สวัสดีครับ
ไล่สดไปนะเพื่อเจ้าของรถเขาเปิดเบิ่งว่ะ
อืม
เลยสดเลยบ่
ก็
เออเพื่อเจ้าของรถเขาเปิดเบิ่งจะได้โอนเงินมาให้เร็วๆ
มาติดตามเครื่อง เอช โอ เจ็ด ซี นะครับ
ฝากหมายเลขบัญชีไปด้วยครับ
ของรถดำ คันนี้ เตรียมจะ ใส่ไปเกณฑ์ ยกฝาสูบวางครับ
ลูกพี่กับลูกน้องเบิ่งกันตอนนี้ แนมหน้ากันติดบ่ล่ะ นะ อาจารย์เมม
ครับ
แนมหน้ากันติดบ่ลูกพี่กับลูกน้องเบิ่งกันอยู่นั่นนะ ลูกพี่บ่เคยเบิ่งของลูกน้องแต่ว่าลูกน้องเบิ่งของลูกพี่ ผมเปิดไม่เป็น
อันนี้ก็ทาสองด้านป่ะโปรแกรมแบบนี้
สองด้านครับ จะบอก
เขาบ่เคยเบิ่งของเฮาดอกเฮาก็เบิ่งของเขาไป
ถ้า
นั่นแหละก็ยังก็
ถ้าต่างคนต่างเบิ่งกันวนเวียนกันทั้งประเทศเนาะเงินมันก็จะได้ทุกคนใช่ไหม
เออ จนกันทุกคน
อืม
มันต้องมีคนหนึ่งสั่งคนหนึ่งเบิ่งอยู่นั่นละคือ
ว่างๆเฮาก็เบิ่งไป
คือหนังคือหยังนี่ละคือภาพยนตร์นี่ละ มีคนสร้างแล้วก็ดูแต่สมัยเนี่ยมันไม่ต้องไปสร้างหนังแล้วสร้าง YouTube เนี่ยละให้เขาเบิ่งเอาแต่มันก็มีหนังสอดแทรกเข้ามาเรื่อยๆอยู่ด้วยล่ะ ละครสั้นละครหยังมันอยู่นั่นนะ
นั่นครับมองแต่ไกลก็รู้ว่าเป็นใคร มีคนเดียวนะครับ ที่แว่นตาจะอยู่กับตาตลอด
ไม่ว่ากลางวันกลางคืนไม่ว่านอนกับเมีย
อืม อืม
ถ้าเมียคำดูแล้วไม่เจอขาแว่นนี่ไม่ใช่นิ่มๆนะครับ
อืมไม่ใช่แน่นอน
ฮะ
ถ้าเมียคำกลางคืนไม่ไม่เจอแว่นนี่ไม่ไม่ใช่นิ่มนะครับคนใหม่แน่นอน
ไม่เจอแว่น
เฮ้ย
<laughs> สะดุ้งโยเลยไอ้ผู้ใดวะ เอาวาง วาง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 
เปลืองสิเลยตอนนี้บัดกูจะบอกให้ซอยยกฟ้าสูบมือไม่ว่างเลยตอนนี้
ไปลั่นเครื่องบ่
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ย ไปลั่นเครื่องไหมวะเนี่ย
โอ้มันจะรันอะไรเร็วเถอะ
ไปไปแล้ว
เดี๋ยว ช่วยยกฝาสูบก่อนเนี่ย
บอยจะตุ้มโทษตามแล้ว
ยกฝาสูบมาวางแป๊บหนึ่งเนี่ยมือผมไม่ว่าง
เอาตะสุนตะตุกมาใส่ ผมไม่ว่างมือผมไม่ว่างเนี่ยนะนะแม่หนักจนจิตตายอ้าวนี่
อู้ อู้
ช่างเตี้ยไม่เห็นเฮ้ยช่างเบิ้มไม่เห็น
อู้
เห็น
ไว้ซ้ำก้อนหินกับพยานดอก ละเอียดเบิดละ
เดี๋ยวมันก็ละเอียดไป
ยานแน่แต่เศษเหล็กกันละหัวน็อตนั่นละ
ตามตาม อุ้ย
ปูนก็แตกหมดแล้ววะ เบี้ยวแล้ววะ
ยังเสียวเลย
ข้างหน้าข้างหลัง
พูด พูดละ
ก็
อุ้ย
ได้พี่มิมนะครับนี่
หนักได้ดิ
บ่ได้ว่ามันเบาเลยล่ะ
ช่วยหามช่างเบิ้ม
มันเบาสิยกผู้เดียวตัว
โอ้สะดุดลมอีกเด้อเด้อ มับ
มันมันมันมาเวียนเลยมันนะ
ยื้อ ยื้อ
ขอบคุณครับ
ครับผม
เฝ้าวะล่ะ
บ่ เศร้าฝ่าละ
เปลี่ยนใจแล้ว
เศร้าฟ้าวแล้ว
ถ้าช่างเบิ้มมาทุกวันนะครับ
เมื่อกี้กันว่าฟ้าวไปใช้กับไปสิหรอ
คาดว่าสองวันนี้น่าจะได้ติด น่าจะได้อยู่บน ตัวรถแล้วครับ
ฮะ
ครับ
ไม่ได้ติดหรอกครับ เพราะว่ายังไม่ถึงกำหนดเวลา เพราะว่ามาอยู่อู่นี้ต้องช่างผู้ทำงานนาน
นานเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ผู้ชำนาญงานนะ
ทำไมนานนี่ไม่ต้องมา
รถ รถมาอยู่นี่ต้องเห็นหน้ากันบ่อยๆ เห็นหน้ากับเจ้าของเจ้าของรถ ของรถกับซาง
ตัวนะเสียหาย
นะครับ ในส่วนของเครื่องก็
เฮ็ดจนได้เครียดก็ไปพุ่นแล้ว
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ก็ไอ้ ไอ้คันแดงนั่นก็สามปีครับ
<laughs> นี่ ครับ
หยอกครับหยอกโอ้ยช่างเตี้ยเอากล้องหนีเลย
โอ้ไม่ ไม่ใช่
สามปีเอากล้องหนีเลยนะ
นี่ครับ อันนี้ก็จะเลาะ
หยอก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 
พื้นออกให้หมด
อยากได้ยินเสียง
ตัดเลาะตัดเหล็กลงหมดเลยครับแล้วก็วางใหม่ ส่วนของหัวตัวของตัวรถนะครับ หัวนี่ก็ยกเปลี่ยนทิ้ง ช่างเบิ้มบอกว่าอีกประมาณสามวันครับ เครื่องนี้จะได้อยู่บนตัวรถแล้วก็ลองสตาร์ท เกียร์ก็อยู่ทางหนึ่งครับ
อีกสามวันนี่รู้เรื่องใช่ไหม ไปแล้วช่างเตี้ย
ครับ
อ่ามิมล้อเหล็ก Channel นะครับ
โอ้โห ช่วยติดตามด้วยนะครับ
เนี่ยเนี่ยสายน็อตเนี่ยเห็นไหม
ครับ
โอ้เดินไปก็เกาะ
โอ้ มันต้องตัดอยู่แล้วครับ
เรื่องอะไรนี่โครงการอะไรนี่
อุบไว้ก่อน ยังบอกไม่ได้
ความรัก
ส่วนเทเลอร์นี่ก็ตัดลงหมดแล้วครับ
อยู่ในใจ
เราสั่งเหล็กมา ก็จะได้ขึ้นโครงไปพร้อมๆกับคันนี้ครับ ทำพร้อมๆกันไป นี่ วันนี้สัก เย็นๆหน่อยก็ เริ่มตัดอีกครับ ส่วนเครื่องของช่างเบิ้ม เราจะ เป็นรูปเป็นร่างเรื่อยๆแล้วครับ
ก็ไม่รู้นะครับเงินเร็วก็เสร็จเร็วครับเงินมาก็เสร็จเร็ว
เยอะ โอเคนะครับ รอติดตามคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ